สวัสดีครับผมนี่ครับ LEAD นะครับ รถยอดฮิตช่วงนี้ นี่ตอนนี้จะมาติดไฟฉุกเฉินครับนี่สวิตช์ตรงนี้นะครับ ปลั๊กตรงรุ่นเหมือนเดิม นะก็วิธีติดตั้งก็ก่อนอื่นก็ถอดหน้ากากตัวบนออกมาก่อนนะครับเรียบร้อยแล้วก็ ถอดฝาครอบตรงนี้ออกนะครับ งัดได้เลยงัดจากฝั่งนอกได้เลย นะครับจากนั้นก็เราก็มาเริ่มใส่สวิตช์เนี่ยได้เลยนะครับ นี่จะเป็นอันนี้จะเป็นส่วนปลั๊กเสียบนะครับ แล้วก็เราก็สอดเข้าไปก่อนเลย มันจะโผล่ข้างหลัง นี่ครับ แล้วก็ดึงมา นี่เราก็ ดันเข้าไปได้เลย นะครับ ปึ๊บแค่นี้นะครับได้แล้ว ไม่ต้องเจาะไม่ต้องอะไร นะครับ แล้วก็ สายนะครับลอดหลังแฮนด์มา ลอดมาหมดเลยนะ นี่นะครับ นี่นะครับเราก็ถอดปลั๊กนะครับปลั๊กแดง ทีนี้เรามาที่ปลั๊กไฟเลี้ยวนะครับเป็นปลั๊กแดงตัวนี้นะครับเราดึงออกได้เลย นี่ครับบีบบีบบีบก่อนแล้วก็ดึง แค่นี้นะครับ ทีนี้เรามาที่ปลั๊กของเรานะครับปลั๊กชุดนี้ แล้วก็เสียบ ตรงนี้สีขาวนะครับเข้าไปที่สวิตช์ไฟเลี้ยวเดิมก่อน นี่นะครับ แล้วก็ปลั๊กแดง ก็เสียบเข้าสีแดง ครับแค่นี้นะครับเสร็จแล้วแล้วก็ ทำการเปลี่ยนรีเลย์ไฟเลี้ยวด้วยนะครับรีเลย์ไฟเลี้ยวจะอยู่ข้างใน นะครับตัวอยู่ตรงนี้ตำแหน่งนี้ตรงนี้ใต้ไมค์พอดีนะครับแล้วก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ โอเคทีนี้ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทีนี้เรามาลองเปิดดู ลองไฟเลี้ยวซ้ายขวาก่อนนะซ้ายนะครับ ข้างขวานะครับแล้วก็ไฟฉุกเฉิน นี่เลย มาลองดูข้างหน้า นี่นะครับ นี่ข้างหลัง นะครับผม นะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปกตินะครับเหมือนเดิม ครับผมสนใจก็ติดต่อได้ครับผมขอบคุณครับ